สวัสดีครับผมเจ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Genshin Impact บนมือถือ โดยที่ประหยัดพื้นที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผม ซึ่งขั้นแรกเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยต้องโหลดตัวแอปที่มีชื่อว่า UgPhone มาก่อนนะครับผม ซึ่งเป็นแอปตัวนี้เลยนะ เมื่อโหลดมาแล้วเนี่ยให้ทำการกดติดตั้งอะไรเสร็จแล้วก็ให้เข้าเข้าไปในแอปได้เลยนะครับผมอ่ะพอมาถึงหน้านี้เนี่ยให้คุณผู้ชมไปกดที่ลงทะเบียนนะครับผมอ่ะในส่วนนี้คุณจะอ่าสมัครเป็นอ่าหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าจะสมัครเป็นอ่า Google บัญชี Google หรือว่าบัญชี Facebook ก็ได้นะครับผม เมื่อทำการสมัครนะครับผมขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เรากดตรงรหัสเชิญนะครับผม เมื่อเราอ่าใส่เบอร์มือถือแล้วก็รหัสยืนยันที่ส่งไปทางมือถือเสร็จแล้วนะครับผม ให้มาตรงที่รหัสเชิญ แล้วก็ใส่อ่ารหัสเชิญที่อยู่ใต้คลิปของผมไปได้เลยนะครับผม ซึ่งมันก็จะแจกประมาณ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผม มันสามารถเล่นได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะไอ้ที่ว่า ห้า ชั่วโมงนี่คือเป็นการทดลองเล่นได้ ห้า ชั่วโมงนะอ่ะโอเคเราไปอยู่ในตัวแอปกันเลยดีกว่าเนาะอ่าเมื่อมาถึงหน้าแอปเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันยังมันจะยังไม่มีอะไรก่อนนะครับผม ให้คุณผู้ชมเนี่ยอ่ามันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้คุณผู้ชมกดซื้ออุปกรณ์อ่ะแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยอ่ะกดไปหนึ่งรอบอ่ะมันก็จะขึ้นให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมว่าคุณจะโหลดของอ่าคุณจะซื้อของเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงหรือว่าสิงคโปร์หรือว่าไต้หวันหรือว่าญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่าญี่ปุ่นนี่คือยังไม่ได้นะครับผม ญี่ปุ่นยังไม่มีนะอ่ะเซิร์ฟเวอร์ที่ผมแนะนำนะครับผมก็น่าจะเป็นฮ่องกงกับสิงคโปร์นะครับผมอ่ะก็แล้วแต่เลยนะครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะซื้ออันไหน อย่างผมเนี่ยจะแนะนำเป็นสิงคโปร์แล้วกันเอ้ยฮ่องกงแล้วกันเนาะอ่ะเรากดซื้อไปเลยนะครับผมอ่ะพอขึ้นมาหน้านี้เนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยไปที่หักเพชรนะครับผม ซึ่งเพชรที่ได้จากอ่าการใส่โค้ดไปเนี่ยสามารถเอามาใช้ตรงนี้ได้นะครับผม ซึ่งเป็นการลดราคาเนาะลดได้หนึ่งดอลลาร์อ่าเมื่อทำการซื้อเสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาตัวนี้ขึ้นมานะ แล้วให้เราทำการกดเข้าไป พอถึงหน้านี้เนี่ย มันจะ อ่า สูงสูงหน่อยนะ มันจะแบนๆหน่อยนะ ให้เราไปที่ Google Play ครับผม ก็ ใส่รหัสอะไรของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดเกม Genshin มาเล่นนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว นะก็สามารถเข้าได้เล่นเข้าเล่นได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เขาไปอยู่ในเกมแล้วกันเนาะ ซึ่งอ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า เกมเนี่ยค่อนข้างแบบนะ ก็ลื่น เอาตามตรงนะครับ ลื่นนะครับ แต่ที่คุณผู้ชมเห็นที่ผมอ่ะ กระตุกกระตุกเนี่ยเป็นเพราะเน็ตนะคือเน็ตเน็ตคุณต้องไหนเนี่ยมันถึงจะซันลื่นได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูใน อ่าภายในแอปแล้วกันเนาะว่ามันลื่นขนาดไหนนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อ่าและนี่ก็เป็นอ่า คลิปที่ผมอัด ในแอปนะครับผม อ่ะซึ่งก็ลื่นนะ บอกตามตรงว่าลื่น ถึงแม้ว่าจะสู้อ่า แอปของทาง HoYoverse ไม่ได้นะครับผมแต่ก็ ใช้ได้เหมือนกันเนาะ นี่ก็ปรับประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆเลย อ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในโปรเจกต์ห้ามสุ่มตัวละครอยู่นะครับผม ก็สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ